ส่วนผบ.ทร.โกรธควันออกหูทีเดียว ใครวะ ปล่อยให้ชายแดนมีการขายน้ำมันเถื่อน และเรื่องอื่นๆพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ เป็นโฆษกกองทัพเรือ ชี้แจงกรณีมีการเปิดเผยเบาะแสการทุจริตในหน่วยทหารเรือจังหวัดตราด ทั้งการใช้พลทหารปฏิบัติงานนอกภารกิจ การลักลอบนำน้ำมันออกจากหน่วย และแสวงประโยชน์จากการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วย บอกว่าประเด็นการใช้พลทหารไปปฏิบัติงานนอกภารกิจกองทัพเรือรู้มาก่อนหน้านี้แล้วสอบสวนไปแล้วด้วยพบว่าผิดจริง ผู้บังคับบัญชาลงทัณฑ์ทางวินัยกับผู้ที่รับผิดชอบและเกี่ยวข้องในทันทีเรียบร้อยไปแล้ว ส่วนประเด็นที่สองคือการลักลอบนำน้ำมันออกจากหน่วยและประเด็นการแสวงประโยชน์จากการจัดซื้อจัดจ้างนั้น ผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนและมีคำสั่งย้ายผู้ที่ถูกกล่าวหาออกนอกพื้นที่มาช่วยราชการที่กองบัญชาการกองทัพเรือภาคหนึ่งเป็นการชั่วคราวก่อนหน้านี้แล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการสอบสวนหาข้อเท็จจริงหากผลการสอบสวนพบว่ากระทำผิดจริงคนที่ทำผิดจะต้องถูกลงทัณฑ์และไม่มีการให้ความช่วยเหลือใดๆอย่างเด็ดขาด กองทัพเรือขอยืนยันว่าจะไม่ปกป้องหรือเข้าข้างคนทำผิดไม่ว่าจะเป็นกำลังพลระดับใดก็ตามและพร้อมดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบอย่างเคร่งครัดเพื่อรักษามาตรฐานความโปร่งใสและความเชื่อมั่นของประชาชนครับ แน่